สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับ ได้เวลาคุยกันแล้วรู้ทันการเมืองไทยการเมืองไทยนี่อย่ากระพริบตานะครับกระพริบตาแล้วไม่ทันแล้วเสร็จแล้วนะครับแหมมันยังกับประหลอดเราในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยต้องเฝ้าให้ดีเลย ปัญหา MOU 4344 เนี่ย ขณะนี้เนี่ยประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยรู้แล้วว่ามันไม่บวกกับเราเพราะฉะนั้นก็ต้องยกเลิกแต่แปลกที่ว่าทางฝ่ายการเมืองกลับไม่อยากให้ยกเลิกและดันมีเจ้าหน้าที่ประจำกระทรวงต่างประเทศบางท่านก็บอกว่าก็ยังไงมันก็ต้องมีก็พูดกันไป แต่ละอย่างประชาชนก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยว่าเอ้ยมันตกลงมันจะยังไงเสียเปรียบแล้วเราทำไมถึงเอาไว้แล้วยิ่งเข้าสภาไม่ถึง2-3 ชั่วโมงอ่ะจะเป็นอัลไซเมอร์อะไรเร็วขนาดนั้นไปแล้วประเดี๋ยวจะนำเข้า นี่เลยวาระเลยยกเลิก 4344 ปิดประชุมแม่งเลย แต่วันนี้ MOU 43 มันเป็นยังไงมายังไง และมันเป็นอย่างที่เขาว่าไหมที่เขาว่าเอ้ยมันยังไงก็ต้องมี ต้องถามกับ ทหารเรือผู้ รอบรู้เรื่องนี้เลย พลเรือเอกพัลลภ ตมิศานนท์อดีตเสนาธิการทหารเรือสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
เป็นยังไงไอ้ MOU เนี่ยก็
ทั้ง
ขนาดพี่ก็พอมีความรู้บ้างนะก็ยังงงกับมันเลย
4344เนี่ยทั้ง 4344ฮะฮะ
ใช่ แล้วเป็นยังไงเนี่ยตกลงว่าแต่เราเชื่ออย่างที่ ท่านพัลลภพูดนะเพราะว่ามันอธิบายเห็นแจ่มแจ้งแล้วก็มีอีกหลายท่าน
ครับครับ
มาพูดทางเดียวกับ พัลลภเลยคืออาจารย์เจต
ครับ
อาจารย์ปณิธาน
อืมครับครับ
ออกทางนี้หมดเลยคนดังๆออกทางนี้หมดเลยไอ้ปานเทพอาจารย์ปานเทพนี่ก็ออกทางนี้หมดเลย
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ช่วยกรุณาอธิบายหน่อย
ครับทั้ง MU 4344เนี่ยคือณขณะนี้เนี่ยนะครับก็อย่างว่าฮะก็ สถานการณ์ที่ผมอยากจะพูดก็คือหมายถึงว่าตอนนี้มันเสียงปืนแตกแล้ว นะครับแล้วก็คนไทยเราเนี่ยได้เห็นพฤติกรรมเห็นสถานการณ์ต่างๆเนี่ยอย่างค่อนข้างจะเห็นธาตุแท้นะของ หลายๆกลุ่มนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะฮะว่าเขามีความต้องการอะไรอย่างไรนะแล้วก็เรียกว่าตาสว่างแล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาดูในทั้งสองฉบับเนี่ยนะฮะก็เห็นว่า มันมีจุดที่คิดว่ามีปัญหาทีเดียว นะฮะทั้ง 4344นะซึ่งถ้าหากปล่อยไปปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต นะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตซึ่งในรายละเอียดจริงๆเนี่ยผมก็เป็นทหารเรือเนี่ยก็คงจะถนัดในเฉพาะในส่วนของ444นะฮะ
ทะเล
ทางทะเลนะฮะในส่วนของ43เองเนี่ยก็ได้ มันก็ต่อเนื่องกันคาบเกี่ยวกันนะฮะก็ได้อ่านดูสัมผัสดูบ้างนะฮะโดยเฉพาะยิ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยได้ทำงานร่วมกับท่าน ท่านทูตวีรชัยพลาไสยนะซึ่งท่านได้เสียไปแล้วเนี่ยนะว่าท่านเพราะท่านก็ได้คลุกคลีกับในเรื่องของการเจรจาเรื่องกรณีปราสาทพระวิหารเรื่อง MOU พวกนี้มาเนี่ยนะก็ได้ศึกษาแล้วก็อ่านดูก็เขียนว่าในเฉพาะประเด็นเรื่อง MOU 43 เนี่ยนะซึ่ง มี หลายท่านนะได้ออกมาให้ความเห็นว่ายังไงก็คงจะ นั่นเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยนะฮะกอดเอาไว้แล้วก็ บางท่านก็ให้ความเห็นว่าเราเองซึ่ง ผมเท่าที่ติดตามดูแล้วเนี่ยประเด็นหลักๆใน MOU 43 ในความเห็นผมเนี่ยนะฮะสิ่งที่ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็คลางแคลงใจอยู่ก็คือในเรื่องของการที่ไประบุ ในเรื่องของแผนที่นะฮะก็คือแผนที่1ต่อ2แสนนั่นเองแต่ว่าระบุในนั้นเนี่ยเป็นแผนที่ที่จัดทำตาม สนธิสัญญานะฮะในปี 1907 แล้วก็ 1904 นะที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยซึ่งมันเป็นแผนที่สเกลหยาบ นะฮะ ระบุเอาไว้ในตัว MOU 43 ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่ ผมคิดว่าหลายฝ่ายแต่คนไทยเนี่ยก็ไม่สบายใจณขณะนี้ก็คือยิ่งไม่สบายใจ นะครับเพราะว่า
ไม่ happy เลยเพราะว่ามันหยาบมาก
เพราะว่า อย่าลืม
จิ้มไปจุดหนึ่งเนี่ยขยายไปตั้ง
ขยายไปนะก็ไม่ทราบมีภาพสเกลใน
200,000 นะ มีภาพสเกลมาหนึ่ง
ที่มาตราส่วนเนี่ยนะฮะ
มาตราส่วนฮะ
มาตราส่วนที่เขาทำ
มา
ฉายมาดูเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมว่า MOU 4แผนที่1ต่อ2แสนเนี่ย ในช่วงที่บรรพบุรุษเราเนี่ยได้ต่อสู้ในเรื่องของปราสาทพระวิหารเนี่ยเราไม่ประกาศไม่ยอมรับอยู่แล้ว
นี่ขึ้นมาแล้วพลบเห็นไหมโอ้โหมันผิดกันเยอะแยะเลย
ใช่ครับ แผนที่ 1ต่อ2แสนเนี่ยจะเห็นว่านะฮะจริงๆเนี่ยต้องการที่จะให้เห็นภาพของปราสาทพระวิหารแต่ถ้าเป็น1ต่อ2แสนปุ๊บเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไม่เห็นเลยฮะ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งในส่วนของเราเองเนี่ย ในส่วนของฝ่ายทางกองทัพเราของเราเนี่ยนะเราก็ยึดถือในรายละเอียดที่กว่านั้นคือ1ต่อ50,000นะซึ่งก็น่าจะเป็นแผนที่ที่ได้จัดทำ ขึ้นมา หลังจาก1ต่อ2แสนนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้บรรจุไว้ใน MOU 43 ด้วยเราบรรจุไว้เฉพาะใน MOU ในเฉพาะแผนที่1ต่อ2แสนนั่นเองซึ่งตรงเนี้ยก็คือผมคิดว่าจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับผมขออนุญาตให้ ท่านผู้ชมได้ลองดูหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังเนี่ยนะฮะในหนังสือเนี่ยอันนี้จัดทำโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังการสู้คดีตีความปราสาทพระวิหาร
อ๋อ
โดยกระทรวงการต่างประเทศ
มา
ก็เข้าใจว่าจัดทำสมัยท่าน
นี่มานี่เลยครับ กระทรวงต่างประเทศนะ
ครับโดยกระทรวงการต่างประเทศไม่ครับไม่ครับถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า
ไม่ใช่ลบเขียนเองนะ นี่เลยนะ
หลักๆเนี่ย ในประเด็นเรื่องแผนที่นะที่บอกว่า
ครับ
ยังไง อะไรนะ เราไม่สามารถที่จะหนีแผนที่1 ต่อ 2 แสนได้เนี่ย ก็โอเคก็อาจจะเป็นไปตามนั้นนะแต่อย่าลืมว่าเราผมในความเห็นผมเองเนี่ยเราก็หนีแผนที่1ต่อ 50,000 ไม่ได้เช่นกัน
เออใช่
ทั้งนี้เพราะว่าในเอกสารเล่มนี้ได้ระบุไว้ชัดเจนนะว่า ในการต่อสู้คดีของเราที่ผ่านมาเนี่ยแผนที่1 2 แสนเนี่ยมันหยาบเกินไป นะฮะเขมรเองเนี่ยนะฮะ เขาระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญเขาเนี่ยว่าเส้นเขตแดนเขาเนี่ยเขาใช้แผนที่1ต่อ1แสน ก็ยังละเอียดมากกว่า1ต่อ2แสน
เท่าตัวหนึ่งนะ
แต่ทำไมขณะนี้เขามาผลักดันหรือเน้นใส่ไปในแผนที่เน้นใส่ MOU เนี่ยเป็นแผนที่1ต่อ2แสนเพราะแผนที่1 2 แสนเนี่ยเมื่อจะมาใช้จริงเนี่ยมันจะต้องใช้คำว่ามาถ่ายทอดลงมาเป็นเส้นเขตแดน ซึ่งตรงเนี้ยแหละฮะก็คือจุดที่ว่าถ้าหากว่า ใครเล่นแร่แปรธาตุหรือไปยึดโยงอะไรต่างปุ๊บเนี่ยก็จะถ่ายทอดไอ้เส้นหยาบๆเนี่ยออกมาได้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากกว่า นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดเนี้ยก็คือว่า ทางฝ่ายทางเขมรเองเนี่ยเท่าที่ทราบตามจากในหนังสือเล่มนี้นะก็คือว่าเขาใช้วิธีในการถ่ายทอดซึ่งฝ่ายไทยเราไม่เห็นด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นในจุดเนี้ยก็คือเป็นจุดที่มันจะต้องไปต่อสู้กันเยอะทีเดียวแต่ว่าประเด็นณขณะนี้ในเนื้อความของ MOU 43 เนี่ย ในเมื่อไประบุ ไว้นะว่าเป็นเอกสารอันหนึ่งเนี่ยนะฮะที่จะต้องมาเจรจากันและระบุไว้เฉพาะ แผนที่ที่มันตีความได้ว่าเป็นแผนที่1 2 แสน โดยไม่ได้รวมในเรื่องแผนที่1ต่อ 50,000 ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ก็คือไม่ยุติธรรมกับเรา ไม่ยุติธรรมกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นถึงณขณะนี้ก็คือหลายฝ่ายก็เห็นว่าถ้ามันมีปัญหาในส่วนตัว MOU เนี่ยก็ยกเลิกไปซะ แต่ถ้าคิดว่าจะแก้ไขหรือปรับหรือจัดทำใหม่ในความเห็นผมเนี่ยนะในเชิงตัวหนังสือเนี่ย MOU เนี่ยก็ขอแก้ไขยกเลิกในส่วนของข้อนี้ซะแผนที่1ต่อ 2 แสน แล้วก็ใช้แต่เพียงว่า เอกสารอื่นที่จะ คณะเจรจาเทคนิคเนี่ยจะมา คุยกันก็คือ other document agree by both sides เพิ่มเติมมาแต่ว่าอย่าไประบุ ว่าจะต้องเป็นแผนที่ที่จัดทำ แนบท้ายสนธิสัญญา เพราะว่าถือว่าแผนที่อันนั้นเนี่ย เนื่องจาก MOU ฉบับนี้เป็น MOU ที่จัดทำมาเพื่อปักปันเขตแดน แต่เมื่อแผนที่ที่จัดทำแนบท้าย สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ยมันหยาบ ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ปักปันเขตแดนได้มันจะต้องมาตีความมาถ่ายทอดอีกเนี่ยนะผมคิดว่าก็ไม่ควรจะบรรจุไว้แต่ถ้า คณะทำงานหรือ Joint Border Committee JBC จะเจรจาเขาจะใส่
JBC JBC GBC ทั้งหลายแหละ
เขาจะแผนที่1 2 2 แสนมาด้วยเนี่ยเราก็เอาแผนที่1ต่อ 50,000ของเราขึ้นมาเปรียบเทียบแล้วก็มาดูกัน ผมคิดว่าอันนี้มันก็จะยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย นะครับไม่ใช่ว่าไปยึดโยงเฉพาะแผนที่ที่เขาได้เปรียบฉบับเดียวท่านเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่ถ้าเราจะยกเลิกหรือจะแก้ไขหรือจะจัดทำใหม่เนี่ยนะฮะเราก็ควรจะตัดประเด็นในเรื่องของแผนที่นี้ออกไปซะ แต่ถ้าในคณะกรรมการเจรจาเขาจะเอาเข้ามาพิจารณากัน ฝ่ายเราก็จะเอาเปลี่ยนที่ที่เราทำมาแล้วมีความละเอียดเนี่ยคือ1 ต่อ 50,000เนี่ยเข้ามาพิจารณาด้วย อันนี้ผมก็มองในแง่ที่ให้มีความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับครับ
โอ้โห
ครับ
แต่มันก็แปลกมากนะ
ครับ
ผู้ที่มีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองอาจารย์เจตเขาบอกเลยบอกทำไมเราถึงจะต้องไปยอมผู้ปกครองบ้านเมืองที่เราเรียกว่ารัฐบาลเนี่ยแล้วมันก็ทำในสิ่งที่ขัดกับความรู้สึกประชาชนเนี่ย กับแก้ยังไงเนี่ยไอ้43เนี่ยมันหนามยอกอกเราอะ
เนี่ยตรงนี้แหละครับก็คือผมก็คิดว่าก็น่าประหลาดใจเนี่ยนะว่าในกระบวนการกลไกของเราในการไปพิจารณาจัดทำ MOU ที่สำคัญสำคัญเช่นนี้เนี่ยนะฮะเราได้พิจารณาถ่องแท้ละเอียดรอบคอบนั้นหรือยังทุกแง่ทุกมุมหรือยังนะฮะ ตอนนั้นบรรยากาศก็อาจจะไม่ได้รุนแรงหรือไม่ได้ขัดแย้งรุนแรงแบบนี้แล้วก็อาจจะแบบอะไรโยนปล่อยไปก่อนอะไรเงี้ยนะแต่พอมาณขณะนี้เนี่ย20 กว่าปีมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็คนที่ทำเนี่ยอย่าลืมนะฮะ ทางกัมพูชาเนี่ย ทางท่านฮุนเซนเนี่ยอยู่ทำ MOU ทั้งสองฉบับนี้มากับมือ
เออใช่
ใช่ไหมฮะแต่ของเรานี่ก็เปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนคนไปเรื่อย
เปลี่ยนตลอด แต่ 43 44 นี่ทักษิณเลยนะทักษิณเลย เออ
ๆ <laughs> ช่วงนั้น
ทักษิณกับไปปูเรื่องไหนจำไม่ค่อยได้แล้วแต่เป็นพวกเขาแหละพวกเขาแหละ
<laughs> ไม่ นายกตอนนั้นท่านรู้สึกเป็นท่านอื่นเนี่ยนะฮะครับ
อภิสิทธิ์ หรือชวนไม่รู้ไม่ใจว่า
ครับครับครับ <laughs> แต่ว่าก็คืออย่างว่าแหละของเขานี่ต่อเนื่องกันมานะฮะแต่ว่าประเด็นคือถ้าสังเกตดูเนี่ยนะว่า
ครับฮะ
เขาใน MOU ทั้งสองฉบับเนี่ยเขาจะใส่แผนที่เข้าไปด้วย นะฮะ43 ก็เป็นระบุอยู่ว่าเป็นเอกสารที่ต้องมาเจรจากัน ตีความแล้วก็เป็นแผนที่1 2 แสน44เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะเป็นแผนที่เลยบางคนบอกว่าเป็นแค่แผนผังนะแต่มันก็โอเคแล้วมันก็ระบุไอ้ตรงเป็นภาพ scale sketch ออกมาเป็นของพื้นที่OCA พื้นที่ ทับซ้อนกันเนี่ยนะฮะซึ่งในความเห็นผมเนี่ยคือว่า MOU เนี่ยมันเป็น Memorandum of Understanding ก็คือว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจ แล้วก็ต้องมีการตีความมีการดูกันเวลาเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจในเนื้อความหรือข้อความหรือ text นะฮะ แต่การที่จะเข้าใจลึกซึ้งในภาพแผนที่ ต่างๆที่เอามาเนี่ยอย่าลืมว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันแทนถ้อยคำได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถ้อยคำ
ถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเป็น understanding กันแล้วจริงๆทั้งสองฉบับเนี่ยนะฮะก็ใส่ไปเขียนเป็นบรรพรรณนาไปเป็นข้อความไป
อืมอืม
ส่วนอะไรที่จะเป็นแผนที่เนี่ยก็ออกไว้เป็น other document agree by both sides ก็คือเจ้าหน้าที่มาพูดคุยกันว่าคุณจะเอาภาพไหนขึ้นมา
เออ อ่า
พิจารณากันบ้าง นะตรงนี้ก็คือผมคิดว่า จะเปิดกว้างมากกว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอย่าง MOU 43 เนี่ยไปล็อกว่าต้องเป็นแผนที่ในส่วนมาตราส่วน1 ต่อ 2 แสน MOU 44 ไปล็อกในเรื่องของแผนที่นะฮะที่จะต้องมา ให้พื้นที่เหนือและ10เหนือและ11มาเป็นพื้นที่แบ่งนะใต้และ11มาเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมกัน
เออพัฒนาร่วมไอ้นี่บ้าแล้วนะ
มันเป็น มา อันนี้ยิ่งประหลาดมากนะฮะก็คือว่า
เออ เออประหลาดมากเลย
จริงๆ อย่างที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าเวลาเรามี ปัญหาเขตแดนกับใครก็แล้วแต่เถอะ เวลาเราเจรจากันเนี่ยเบื้องต้นเลยเนี่ยก็ต้องตั้งเป้าว่าเราแบ่งกันให้ได้ให้เรียบร้อย ใช่ไหมแบ่งกันให้ชัดเจนไป แต่ว่าไม่ใช่มาตั้งเป้าว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งแบ่งให้มันชัดเจนเลยเอามาทำประโยชน์ร่วมกันก่อนเนี่ยซึ่งมันประหลาดแปลกโดยเฉพาะยิ่งระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยนะฮะใช่ไหมรัฐต่อรัฐเนี่ยก็คือพื้นฐานนี่ก็คือคงจะต้องมาเจรจาก่อนนะเพราะฉะนั้น ในเมื่อ MOU ทั้งสองฉบับเนี่ยนะทั้ง 43 43 ก็มีประเด็นเรื่องแผนที่1 2 แสนเนี่ย44นะฮะก็มีประเด็นเรื่องข้อความต่างๆในการไปยอมรับของเส้นของทางกัมพูชาที่ลากผ่านเกาะกูดนะฮะแล้วไปยอมรับในเรื่องของตัวพื้นที่ที่จะมาให้เกิดการพัฒนาร่วมกันเนี่ยก็คิดว่า เรา ควรจะ เบื้องต้นณขณะนี้ในเมื่อมันทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ควรจะยกเลิกไปซะนะฮะหรือถ้าคิดว่าอยากจะใช้กรอบในการเจรจาจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้กรอบสามารถกลับมาใช้กรอบกฎหมายปกติได้นะฮะก็คือว่าไม่มีประเทศไหนแล้วที่เขาไม่ห้ามการเจรจา ท่านสังเกตไหมว่าเวลา มีใครยื่นเรื่องไปเนี่ยไปที่องค์การสหประชาชาติ UN UNSC ต่างๆเนี่ยเราเป็นความขัดแย้งนะฮะระหว่างสองชาติเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณไปคุยกัน
เออใช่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 เออให้คุยใช่ใช่
ให้คุณไปคุยกัน ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมามี
เออ
MOU มีอะไรต่างนั่นเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าจะให้มีรายละเอียดเพื่อจะมาตั้งคณะกรรมการระดับไหนให้มันสมดุลกันมาเบิกเบี้ยเลี้ยงค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างไปก็จะจัดทำเป็น
เออเออเออ
MOU ก็ว่ากันไปเป็นในรายละเอียดเฉพาะในเรื่องของธุรการ แต่เรื่องที่จะเป็นเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในเรื่องของการที่จะเจรจาที่มันเป็นความเป็นความตายเนี่ยก็กำหนดไว้เฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้ล็อกตายตัวให้แต่ละฝ่ายรู้สึกอึดอัดในความเห็นผมเนี่ยว่าถ้าอ่านดูเนื้อความทั้งสองฉบับเนี่ยณขณะนี้เนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัด เพราะว่ามันถูกล็อกทำให้เราเนี่ยจะต้องเสียหายเพราะว่าคณะผู้เจรจาท่านดูนะว่า43 44เนี่ยจนถึงขณะนี้เนี่ยมันก็ไม่เดินหน้าเลย
เออโหยาวมากเลย 20 สิบเกือบ 20 ปีแล้ว
ใช่ไหมไม่ได้เดินหน้าเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำให้เกิดนั่น44นี่ก็เหมือนกันก็ไม่ได้เดินหน้าอะไร
เออ เออ
ใช่ไหมฮะ43นี่ก็เจรจากันนั่นไปแต่ว่าเราก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้ เดินหน้าอะไรเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็อาจจะต้องมาทบทวนในทั้งสองฉบับนี้จะยกเลิกไปแล้วก็ มาจะทำใหม่ซะก็ ไม่เป็นไรนะ
ครับ เจาะประเด็นไปเลย
ครับ
เมื่อเช้านี้
ครับ
ตัวอธิบดีกรมสนธิสัญญาซึ่งต้องยอมรับว่าข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเก่ง
ครับ
เพราะว่ายืนยันโดย กสิทธิ์ ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีและก็อดีตทูตเขาบอกว่าข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเก่งกว่าที่เราคิดเยอะ
ครับ ครับ
แต่ที่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเพราะตัวรัฐมนตรีเขาระบุไปในตัวรัฐมนตรีเพราะตัวรัฐมนตรีเนี่ยฟังลูกพี่อย่างเดียวก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญาซึ่งน่าจะมีความรู้ดีเนี่ยทำไมท่านถึงออกมาพูดว่าถึงยกเลิกไปก็ต้องมี MOU ใหม่ซึ่งอันเนี้ย พี่เห็นกับพัลลภว่าไม่จำเป็นและอีกคนหนึ่งท่านบอกเอาชื่อท่านอ้างไปเลยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศรุ่นใหญ่ชื่อนาวาอากาศตรีประสงค์สุนทรี
ครับ
ก็ไม่อย่างนั้นทุกประเทศมันก็ต้องมี MOU หมดเขาบอกพี่ไม่เห็นแม่งมี MOU กันตั้งเยอะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ช่วยกรุณาแสดงความเห็นในเรื่องนี้หน่อย
ก็ความเห็นก็อย่างที่ได้ผมได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยนะว่าคงไม่มีประเทศไหนเขาห้ามมาพูดคุยเจรจากัน โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องประเด็นเรื่องเขตแดน นะพอและยิ่งถ้าเกิดมีการขัดแย้งกันขัดกันด้วยอาวุธ armed conflict โดยเฉพาะยิ่งในประเด็นเรื่องเขตแดนเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องมีการเสนอเรื่องเข้าไปใน UN ในหรือองค์การสหประชาชาติต่างๆเนี่ยนะฮะ เขาก็คงมาแบบว่าอะไรนะคุณไปคุยกัน ไปคุยกันให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นผมก็คือมันก็ถ้า มีแล้วมันดีนะฮะแล้วเนื้อความยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจต่อกันนะฮะ มันก็จะสามารถคืบหน้าไปได้เจรจาคืบหน้าไปได้แต่ถ้ามีแล้วเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่สะดวกไม่สบายใจที่จะเก็บเอาไว้ เพราะนั้นก็คือ อาจจะต้องไปใช้กลไกอย่างอื่นนะฮะอย่างใช้กลไกปกติเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นในประเด็นเรื่องทางบกเนี่ยนะฮะ ก็MOU 43 ก็บอกไว้โอเคว่าห้ามแต่ละฝ่ายมาเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศห้ามมาทำนู่นทำนี่นะฮะแล้วก็แต่ละฝ่ายจะต้องเคลียร์เรื่องของตัวทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะเพื่อให้คณะที่จะสำรวจสามารถที่จะไปทำตามการสำรวจได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะฮะแต่อย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีกฎหมาย อื่นๆเนี่ยในการที่จะบังคับได้ถ้าไม่มี MOU 43 นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าไม่มีนะเราก็ยึดถือตามเส้นปฏิบัติการตามแผนที่1 ต่อ 50,000 เพราะฉะนั้นใครเข้ามาต่างชาติเข้ามาก็คือคุณเข้าเมืองผิดกฎหมาย
โดนจับแล้ว
พรบคนเข้าเมืองใช่ไหมก็สามารถดำเนินการได้อาจจะใช้ตำรวจตระเวนชายแดนหรือเป็นเจ้าที่ตำรวจต่างๆเพื่อให้ดูเป็นการบังคับใช้กฎหมายภายในของเราก็สามารถทำได้นะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยปัจจุบันก็มีอนุสัญญาออตตาวา ใช่ไหมซึ่งปีในปีที่จัดทำเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีผล เท่าไหร่ใช่ไหมอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยอาจจะเพิ่งมาจัดทำตอนหลังแต่ปัจจุบันมีแล้วเราก็สามารถใช้กลไกเนี่ยในการที่จะแก้ปัญหาไปก่อนได้ ถ้าคิดว่าต่อไปจะทำ MOU นะฮะมาพูดคุยในเรื่องของถ้าเห็นว่าการเจรจามันอาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นนานๆเนี่ยนะฮะก็จะทำ MOU กันแล้วก็ข้อสำคัญนะที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญเลย MOU ทั้งสองฉบับเนี่ย จัดทำปี 43 44 นะฮะแล้วก็ลงนาม โดยผู้แทนที่รับมอบอำนาจเต็มจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นตามอนุสัญญา ทางสหประชาชาติเนี่ยถือว่าเป็นสนธิสัญญาแบบหนึ่ง แต่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญในปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ถือเป็นหนังสือสัญญาด้วยเพราะฉะนั้นเป็นหนังสือสัญญาที่จะต้องผ่านรัฐสภา
เนี่ยสำคัญ
แต่ MOU ทั้งสองฉบับนี้ไม่เคยผ่าน
ไม่ผ่านชัวร์เพราะพี่ก็เป็นสนชมาไม่ผ่านนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อขณะนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นประเด็นระดับชาติแล้วเนี่ยนะฮะดีที่สุดผมคิดว่าก็คือ รัฐบาลก็น่าจะเสนอนะฮะเสนอเรื่องเนี่ยเข้าจะให้ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะในการที่จะช่วย ตีความหรือชี้นิดว่าเราจะเดินหน้าทั้งสองฉบับเนี่ยโดยที่ไม่ข่าวผ่านสภา สมควรเหมาะสมหรือไม่เป็นเอกสารเป็นหนังสือสัญญาตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหรือเปล่าหรือทางที่ดีก็เสนอเรื่องเข้าในรัฐสภาเลยเพื่อให้มีการถกแถลงกันทั้งสองฉบับทางรัฐสภาว่ายังไงแล้วก็เบิกว่าไปตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อมาพูดคุยกันในเวทีประชุมร่วมกันของรัฐสภาเลยทั้งสองสภามาร่วมกันพูดคุยกันให้เต็มที่เลยนะว่าเราจะเอาไงต่อไปกับเรื่องเขตแดนเราทั้งทางบกและทางทะเลเราควรจะต้องทำ MOU เนี่ยในเนื้อความแบบเดิมเนี่ย ซึ่งมันยังไม่เคยผ่านรัฐสภาเนี่ยแต่ปัจจุบันควรเอามาผ่านซะนะฮะเนี่ย แต่ละท่านสมาชิกรัฐสภามีความเห็นอย่างไรบ้างก็พูดคุยกันให้ชัดเจนไม่มีมติออกมาอย่างไรก็ดำเนินการไปตามนั้นครับครับ
ถามเจาะประเด็นว่า
ครับ
ไอ้เขมรเนี่ย มันละเมิด MOU เกือบ600 ครั้งเฮ้ยมันละเมิดหาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้แล้วเราก็ยังไปคอยว่าเอ้ยคุณละเมิดคุณละเมิดแต่พอเราเนี่ยนิดนึงก็ไม่ได้หน่อยนึงก็ไม่ได้ไอ้ มันเอาไม้แทงก็ไม่ได้ไม่ต้องยอมเขาบอกว่าใน สายตาของ ท่านพลเรือเอกพัลลภเนี่ยซึ่งท่านอาจจะมองไม่ตรงกับพวกเราเพราะท่านเรียนมาจากต่างประเทศเราอยู่ในไทยมันก็โดนกรอบโดนครอบนะอันนี้เรายอมรับว่าเราโดนครอบว่ามึงคิดนอกกรอบไม่ก็ได้นักเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาจะคิดนอกกรอบได้เยอะแต่ถ้าจบมาจากต่างประเทศเนี่ยมองยังไงครับแล้วทำไมกูต้องเคารพอย่างเดียวแล้วทำไมมึงละเมิดเอาละเมิดเอาช่วยกูนาตอบหน่อยสิว่าอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงไปคอย
ครับ ครับ
MOU มันทำไมเนี่ย
นี่แหละครับก็คืออย่างว่าแหละ พอมีแล้วเนี่ยก็ทางหน่วยปฏิบัติเองนะทางทัพภาคเองก็บอกว่าเนี่ยนะครับดูมี MOU 43 เนี่ยเสร็จแล้วก็เนี่ยก็ล้ำมาละเมิดมาแล้วก็ส่งคนมาสร้างหมู่บ้านสร้างอะไรต่างไปใช่ไหมฮะก็กินพื้นที่มาก็ขนาดพา
เออ
ทางคณะผู้สังเกตการ IoT ไปดูชั่วคราวเนี่ยก็ยังเดินเรามองเห็นในตัวหลักเขตของเราอยู่เลยนะฮะใช่ไหมว่าเราเนี่ยเรากั้นเข้ามาในขนาด <laughs> เรากินเนื้อที่เราเข้าไปอีกด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะนั่นก็อันนี้ผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่ว่าในเมื่อมีแล้วเนี่ยแล้วมัน
เออ
ไม่สามารถที่จะบังคับใช้ได้เต็มที่เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ว่าเรา ควรจะต้องมีการทบทวนแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะให้ความเห็นเพิ่มเติมไปก็คือว่า MOU ทั้งสองฉบับเนี่ยนะฮะก็นอกเหนือจากหน่วยงานที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเช่นตำรวจชายแดนหรือตำรวจทั่วๆไปแล้วเนี่ยทางกองทัพเนี่ยนะทัพภาค ซึ่งเขาจะมีตัวกองกำลังชายแดนต่างๆกองกำลังบุรพากองกำลังสุรศรีอะไรต่างๆที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ทัพภาคเนี่ยคอยดูแลทางด้านนู้นอยู่ด้วยนะฮะณขณะนี้เนี่ยก็คือมี การขัดกันด้วยอาวุธนะผมใช้คำว่าขัดกันด้วยอาวุธ armed conflict เนี่ยนะฮะ ในพื้นที่ทัพภาค2นะฮะ ในขณะที่พื้นที่ทัพภาคหนึ่งเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ กระทบกระทั่งกันมากมายนะก็อาจจะมีบ้างในส่วนของกพชจตของทางนยนะในช่วงแรกๆนะแต่ก็ไม่ถึงกับรุนแรงอะไรนะแต่ในภาพรวมผมคิดว่าก็ค่อนข้างสงบนะฮะเพียงแต่ว่าประเด็นตรงนี้นะก็ณขณะนี้จึงมีความ หลายๆท่านอาจจะมองมันมีความแตกต่างกันระหว่างทัพภาค2นะฮะอุปทะกันเลยรุนเดือดเลยนะกับทาง ในพื้นที่ทัพภาคหนึ่งลงมาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า เนี่ยแหละฮะก็คือ ถ้ามองผมเองก็คงไม่ได้ให้ความเห็นไป ก้าวก่ายการปฏิบัติของทางเจ้าหน้าที่เขานะฮะแต่ถ้ามองในเชิงโครงสร้างการปฏิบัติงานเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าของทัพภาคเองก็คือ พี่เคยได้ยินใช่ไหมว่าการปฏิบัติในทางทหารเนี่ยมันจะมีระดับยุทธการนะฮะยุทธวิธียุทธการยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธี tactical level tactic operational level แล้วก็ strategic level ในส่วนของตัวทัพภาคเองเนี่ยนะฮะเมื่อเกิดเหตุ ขัดกันด้วยอาวุธขึ้นมาเนี่ยเขาก็ลุยเข้าไปเต็มที่ตามแผนเผชิญเหตุที่เขา ได้จัดทำเอาไว้นะฮะแต่ทีนี้ ในทั้งสองพื้นที่เนี่ยนะฮะ ก็ทางฝ่ายนู้นอย่าลืมว่าทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขามีความเป็นเอกภาพเขาควบคุมโดย มีระดับ strategy level ระดับยุทธศาสตร์เขามาในควบคุมในพื้นที่เขาตลอดหน้าแนวของเราเลยนะฮะที่กินของพื้นที่ทัพภาคหนึ่ง ทัพภาคหนึ่งกับทัพภาคสอง ในขณะที่ของเราเนี่ยนะฮะ ในระดับยุทธศาสตร์เนี่ย strategic level เนี่ยที่จะไปควบคุม tactical level คือทัพภาคเขาซึ่งงานควบคุมเนี่ยนะฮะอาจจะมาควบคุมอยู่ที่เหมือนกับทาง กองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งจะเป็น operational level ในการควบคุมเนี่ย ผมว่ามันขาดไกด์ไลน์ที่ชัดเจน เรายังไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะ
เออ
แล้วก็เป็นรักษาการ
ไอ้เล็กก็เป็นรักษาการ
เราก็เป็นรักษาการนายกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เสียงปืนแตก24กรกฎาคมมาเนี่ยนะฮะ ก็ ระดับ ยุทธวิธี tactical เนี่ยเขาก็ลุยเข้าไปเต็มที่ ฝ่ายนู้นนะทางกัมพูชาเขาอาจจะเน้นลุยในส่วนของทางด้านอีสาน ทางด้านทัพภาคสอง ส่วนทัพภาคหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นขุมกำลัง ทางด้าน <laughs> ค่าใช้จ่ายใช่ไหมที่ปอยเป็ดเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า
เออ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 
เขาขอสงวนเอาไว้เลยแบบเนี้ย
เออเออ
ซึ่งถ้าเรา มองเกมออกถ้าจะเอาชนะเขาจริงๆเนี่ยนะฮะ
เออ
ระดับยุทธศาสตร์เราเนี่ยควรจะตัดสินใจแล้วก็บอกไปยังระดับยุทธวิธีคือทัพภาคต่างๆว่าจะลุยไหมหรือจะนั่นยังไงไหมเพื่อให้เราได้อะไรนะฮะ
อืม
ชนะในเรื่องของคือไม่อยากจะบอกว่า win the battle หรือ lose the war อะไรแบบนั้นนะใช่ไหม
เออเออเออ
เราชนะในระดับยุทธวิธีก็จริงนะฮะแต่ว่าในระดับยุทธศาสตร์เนี่ย war เนี่ยเราควรจะต้องชนะด้วย ซึ่งเราก็มองให้ออกนะว่าในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันเป็นขุมกำลังเป็นกระเพาะ ของเขาแหล่งเงินแหล่งทองเขาเนี่ยเขาจะสงวนเอาไว้เงียบเลย
เออใช่แรงทองอืม อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมองให้ออกเพราะนั้นแต่ว่าในเมื่อมันยังไม่มีการปะทะกันการใช้กำลังกันเนี่ยในระดับหน่วยในพื้นที่นะเขาคงไม่ได้นั่นอะไรมากมาย ระดับยุทธศาสตร์เนี่ยคงจะต้องเป็นคนไกด์ว่า ต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เราเนี่ยได้เปรียบเสริมกับทางทัพภาคสองเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นจุดที่ว่า เราช่วงที่อะไรที่ผ่านมาเราอาจจะขาดไกด์ไลน์ ในระดับทางรัฐบาลที่จะไปควบคุม ผู้ที่จะปฏิบัติงานในพื้นที่ให้ชัดเจนนะครับ
เป็นคำตอบที่ พี่ happy มากเลยเพราะว่าแฟนๆเนี่ยมองไปว่า ทัพภาคหนึ่งทัวร์ที่ทัวร์ลงเนี่ยว่าเฮ้ยมึงรู้กันหรือเปล่าวะมึงเลยไม่เข้าไปภาษานักเลงนะแม่งมึงควรจะต้องเข้าแล้วเพื่อนมึงซัดกันอยู่ตรงโน้นอ่ะอย่างน้อยตีโอบตีกระดาบให้มันกระจายลงมาเอ๊ะทำไมมึงไม่เข้ามึงไม่ขยับ
ข้างบน ต้องให้ guideline
พัลลภอธิบายได้ดีมากเลยว่ามันเป็นหลายเลเวล
ครับ ครับ
ของเราบอดเลยไอ้เลเวลระดับยุทธศาสตร์เนี่ยไปเลยไปเลย
ยุทธศาสตร์ รัฐมนตรีกลาโหมเรายังไม่มีเลยใช่ไหมฮะแล้วก็นายกแล้วก็เป็นรักษาการนายกอะไรต่างมันขาดในจุดนี้ขึ้นไป
เอ อ ขาดหมดเลยแล้วข้อสำคัญเนี่ยผู้มีบารมีเหนือระบบอ่ะกระซิบอีกหรือเปล่าเฮ้ยเฉยๆไปเถอะใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งที่
ฮะตรงเนี้ยฮะ
ถูกกล่าวหานะ
ครับ
มานานมากแล้วตั้งแต่พี่ยังรับราชการอยู่เลยมันบอกเฮ้ยแถวเนี้ยสระแก้วอะไรแม่งโอ้ย
เป็นแหล่งเงินแหล่งทองก็เลยฮะ
ตา อาหารร่ำรวยกันเป็นแถวอะไรเงี้ยมันก็โดนกล่าวหาอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วพอวันนี้ไม่ได้ขยับเลยเนี่ยจนกระทั่งณวันนี้เนี่ย ก็เรียกว่าแม่ทัพภาคหนึ่งแย่ละ
เพ ราะว่าทางฝ่ายนู้นเขาไม่ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นมา
ก็ใช่อะดิ
แล้วเราจริงๆเวลาปะทะกันแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำตามใจข้าศึกเราเนี่ยฝ่ายตรงข้าม
อืม
เราต้องทำอะไรที่เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะ
เออ
ใช่ไหมเพื่อให้เราได้ชัยชนะ
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยนะแต่ว่าอย่าลืมว่าในพื้นที่ทางทัพภาคหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมีเหตุอะไรขึ้นมานะเขาก็คงไม่สามารถที่จะใช้กำลังเกินไปกว่าในพื้นที่ที่เขาหรือในภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายครับ
ใช่ เนี่ยมันทำให้เข้าใจไปได้อย่างนั้นนะ
ครับ
ทุกคนก็จะเข้าใจไปได้ว่าแหมเหมือน พี่กับลบเนี่ยเพื่อนกันโอ้ยแต่มันซัดลบแหลกเลยเว้ยพี่บอกเฮ้ยมันไม่ใช่พื้นที่กูมึงโดนไปอวบแล้วกันบอกเฮ้ยมันไม่ได้เพื่อนกูกูเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันก็ภาษาชาวบ้านอย่างนี้ก็ต้องลุยกันหน่อย
ครับ
พออยู่มาทัวร์ลงเยอะเลยนะก็เทือนเลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย
จริงๆก็เห็นใจน่าเห็นใจเพราะว่าก็ในเมื่อมันไม่มีเหตุจากฝั่งนู้นมาใช่ไหมฮะเราก็จะให้เขาใจกำลังนั่นไปไงก็ต้องมองแต่ว่าในสองทัพภาคสองนี่ทางนู้นมันลุกเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมฮะมันต้องการยึด
โอ้โหมันลงเยอะนะ
ประสงค์ประสานอะไรต่างๆแถวๆนั้นไปใช่ไหมฮะ
เนี่ยวันนี้คนดูรายการจากท่านพลเอกพัลลภตอบเนี่ยชัดเจนเลยมันมีระดับ
ศาสตร์ยุทธการ
ยุทธศาสตร์และยุทธวิยุทธการแล้วมึงจะมายุทธวิธีเนี่ย
ยุทธวิธีครับ
มันก็ทำนองนั้นแหละแต่อธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยท่านจะเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงไม่ลุย
ครับ หลายๆชาติผมก็จะนำเรียนว่า ต่อให้คุณเก่งระดับยุทธวิธีนะฮะ รบเก่งยังไงต่างในแต่ละ battle ต่างๆเนี่ยแต่ถ้าคุณมียุทธศาสตร์ที่ไม่ดีกำหนดยุทธศาสตร์อะไรต่างๆไม่ดีเนี่ยคุณก็แพ้สงครามได้ คุณก็แพ้สงครามได้อย่างเช่นเยอรมันเนี่ยในสงครามโลก1-2เนี่ยเยอรมันรบในแต่ละสมรภูมิเนี่ยเขาก็ชนะเยอะนะแต่ในระดับยุทธศาสตร์ในการหาพันธมิตรหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะเดินแต้มเดิน เกมในระดับยุทธศาสตร์เนี่ยฮิตเลอร์ต่างๆเนี่ยเดินเกมผิดนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะร้อยเรียงชัยชนะในแต่ละ battle เนี่ยไปทำให้ประเทศเขาเนี่ยชนะสงครามชนะ war ได้
อันนี้
เนี่ยตรงเนี้ย
สนใจมาก
ครับ
เดี๋ยวเบรกสองเอาหน่อยเพราะทำไมรู้ไหม
ครับ
อาจารย์ปณิธานเนี่ย
ครับ
พูดเมื่อเช้านี่เอง
ครับ
PPTV ท่านบอกเลย เราแพ้ ชนะประเด็นเดียวอะคือทางยุทธวิธีที่ซัดปืนยิงมากูยิงไปเนี่ยเราชนะมันสู้ไม่ได้เลยแต่รอบทั้งหมดเนี่ยเราแพ้เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าเราแพ้แล้วท่านอธิบายเยอะเลยแพ้ ในด้านต่างประเทศยังไงแล้วยกตัวอย่างด้วยว่า ต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้มาดูเราเลยว่าเฮ้ย เรารังแกเขาหรือเขารังแกเรามันไม่สนใจเลยอ่ะแล้วก็แต่ว่าเขามองแล้วว่าเอ้ยมึงแย่นะต่างประเทศเขารู้จักทางโน้นหมดแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเข้าประเด็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาขยายประเด็นนี้ในช่วงที่สองนะ
ครับครับ
พักสักครู่ครับ
ครับ